มาเลาะท่งเลาะท่านะคะ ให้เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮามาให้พี่น้องชมอีกคือเก่านะคะ เลาะยามเย็นๆ ยามแลงๆ นะคะ กะสิเฮ็ดให้ลดคลายร้อนได้นะคะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ กะมาเลาะท่งเลาะท่าคือเก่าล่ะค่ะ ลูกทุ่งลูกอีสานบ้านเฮานะคะ มื้อนี้สิพาเบิ่ง อันนี้เป็นขี้ควายนะคะ ขี้ควายนี่นะคะ เฮาสิมาจ่องเอาไว้นะคะ แล้วก็มาจำไว้ว่าอยู่นี่มีขี้ควายนะคะ อยู่ในทุ่งนาหม่องนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อใหม่มื้ออื่นเช้านะคะ เฮาสิมาตามนะคะ อันนี้สองกองนะคะ หม่องนี้นะคะ นี่กองหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่เฮามาให้เบิ่งบ่แม่นว่าเป็นเรื่องที่มันบ่ดีนะคะ แต่ว่าเฮาสิเอามาขุดจิกจีมื้ออื่นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขี้ควายของแม่ควายตัวนี้นะคะ เฮากลับมาดูน้องนะคะ ดูไกลๆ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะหากินอยู่บริเวณนี้นะคะ เฮาก็จำเอาไว้ว่าแถวกองฝุ่นกองหยังสินะคะ มื้ออื่นเช้าเฮาก็สิมาแต่เช้านะคะ มาขุดจิกจี อาจสิมีและบ่มีก็ได้นะคะ แต่ว่านั่นก็เป็นวิถีของบ้านเฮานะคะ ก็สิจิกจีกินได้นะคะ ถึงมันจะเกิดในขี้ควายเฮาก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาตำนะคะ พามาชมน้องควายนำนะคะ ควาย